ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า Central World นะคะ มันมีตลาดทุกคน อยากพาทุกคนไปดูมากเลย แต่ว่าแบบ กินเยอะแล้วอะแอบขี้เกียจถ่ายอะกำลังคิดว่าจะ ทำ vlog ดีไหม จะแบบถ่ายให้ดูว่าตลาดมีอะไรกินบ้างนะคะ ลืมมือถือ เอ้ยไม่ใช่ ที่จับอะไรก็ไม่ได้เอามาสักอย่างเลยทุกคน ตายละ เดี๋ยวรอชมนะคะ ว่าจะมีคลิปนี้ออกมาไหมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า Central World นะคะ มันจะมีอยู่สองฝั่งนะคะ ฝั่งนี้ ก็จะเป็นอาหารแล้วก็ของใช้ แต่ว่าเราจะมาดูอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้จะเป็นของกินทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปที่ฝั่งนี้นะคะ ไปกันเลย นี่หน้า Central World เลยนะคะ เราก็จะเข้าไป ตรงนี้เลยนี่ ตรงนี้นะคะร้านลูกชิ้นดูคนเยอะมาก นี่ ดูสิทุกคน เยอะมาก มีของกินแบบเยอะมากเลยนะคะ นี่นะคะก็บรรยากาศคร่าวๆนะคะ ของตลาด โอ้วิวแบบ เมื่อกี้เราก็คือ นี่ Wonder Market กินข้าวแล้วก็ชมวิว Central World นะคะ แล้วก็มีผู้ชายมาเต้นให้ดู นี่ Wonder Market แล้วก็วิวโคคาโคล่าใหม่ แค่นี้ อันนี้ก็ซ่อมอะไรไม่รู้ ปังมาก เดี๋ยวขอปิดคลิปเท่านี้นะคะ ถ่ายมาแค่นี้แหละ ทุกคนอย่าลืมมากันด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ